สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนแรกเด้อพี่น้องเด้อ ขายเครื่องแล้วแหละเนาะ
ออกมานาพี่น้องกับอีแม่
ออกมาหน้าพี่น้องมาเจาะเบิ่งนา พ่อเพราะว่าว่า ข้าวยังบ่สุกปานใดบัดนี้แหละพากันออกมาจอบเบิ่ง
หากะอันขายเครื่องแล้วพี่น้องอยู่เรือนแล้วก็พากันออกมานากับอีแม่ออกมาเบิ่งข้าว
น้องคอนเลิกแล้วก็ท่าเพิ่นออกมาเบิ่งข้าวพี่น้องข้าวแล้วมันสุกพอเกี่ยวแล้วก็ สิเอาคนเกี่ยว ถ้าว่ามันยังบ่อันนั้นก็ เบิ่งก่อนเนาะบ่าวกุ้งเพิ่นว่าสิมาเกี่ยวกับอัน
แม่น กับสามีกับเอื้อยมิงพี่น้อง
กับแม่อนนท์ก่อนว่าวันเสาร์วันอาทิตย์แม่ว่า หาเงินก่อนว่าวันเสาร์วันอาทิตย์
<laughs> เลาะเบิ่งข้าวพี่น้องยังมันเข้าไปดอกพี่น้อง
อ่าจ้ะ
<laughs> เบิ่งแต่ทางนอกพี่ก็อุกใจเลยแม่
พ่อจะปั้นข้าวใส่ใส่ข้าวเลยบ่
แม่นมันลมพัดถึกข้าว
ข้าวตัวนี้หั้นเกี่ยวอยู่ทางหน้าพุ่นเด้อพี่น้องหน้าอันแคมทางตัวนะคะเกี่ยวข้าวเตี้ยนี่ก่อน อันนี้ข้าวก็ขอแปดเบิดทุ่งเลยทุ่งตัวนี้ มีหญ้าแน่เนาะ
แม่น ล่มหมดเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ค่ะเพราะว่า ลมพี่น้องช่วงหนึ่งนี่ลมแรงแล้วก็ข้าวก็สูงแหน่บ่อนนี้เนาะแม่ ลมพัดบัดเดียวไปหมด
เป็นคอกงัวคอกควายเด้ ฝุ่นหลายมื้อนี้ป๊า
<laughs> เป็นสาดแล้วพี่น้องเอาอันมาปูนอนเลยนี่
โอ้ยสวยแล้วเด้อบาดนี้
<laughs> ล่มหมดเลย
งามปานแต้มพี่น้อง
ประมาณว่ามื้อใดแม่สิได้เกี่ยวนี่
เบิ่ง ข้อยก็ว่าสิพอเกี่ยวแล้วนี่ แต่ก็เพื่อฮอดวันเสาร์นี้ ข้าวนี่สิลงหลายแล้วนั่นล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าอ้ายว่าสิมาเกี่ยวก่อนกับแม่อนนท์
อีพ่อผัดว่ายังบ่อยากสุกปานใดเนาะอีพ่อว่า
ไปเบิ่งก่อนนี่แหละ อืมก็ยังบ่ได้เลาะเบิ่งคักเลาะเบิ่งก่อน
ไป
เบิ่งพี่น้องอยากนำคันก็อยากรกแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่ได้ถางเด้ยามเกี่ยวข้าวเนาะ เฮ็ดนาแซงจักหน่อยพู้นแหล้วจึงเอาจักรมาตัดๆๆๆเบิ่งพี่น้องปูไปเลยปูคือสาดจั่งแม่นมันงาม งามขนาดเลยพี่น้องเกี่ยวนี่สองมื้อแล้วบ่ไร่นี่
บรรยากาศตอนแลงๆพี่น้องออกมาไร่มานากับอีแม่
อืม
นี่ก็ประมาณสี่ห้าโมงแล้วแหละพี่น้องอีแม่เพิ่นก็หากะปิดร้านแล้วเมื่อกี้นี่
โอ้ยสวยเบิดเลย
สิพากันไปเลาะเบิ่งข้าวอยู่ทางนั้นอีกพี่น้องแถวนี้ล่มหลาย
โอ้ยสวยเบิด
<laughs> หนักห่วงโพดจนล่ม เบิ่งพู้
ลมอหลีพี่น้องลม
เกี่ยวยากเลยแม่ล่มแบบนี้มันล่มแบบ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาใส่กันเลย
ตัวนี้นี่แหละนี่อันตราย
โอ้
เบิ่งให้ใหญ่เฮาล่มบ่ หญ้าก็หลายเด้อ
ล่มหมดแถวนี้สูงเลยพี่น้องข้าวอยู่นี่ลมพัดหน่อยหนึ่งก็ไปเลย
แล้วก็ เบิ่งก็คือว่าบ่อยากอันนั้นปานใด
หึ
มันก็คือว่ายังบ่อยากอันนั้นปานใด
ได้แล้วส่ำนี้ วันเสาร์เกี่ยวบ่ หาบางทีก็
เออมันเสาร์เด้นะลูกเอ้ย
ยังเขียวอยู่นะแม่เนาะ เอาเด้
ก็ยังเขียวแน่
อยากเขียวๆแหน่
กับข้าวหั้นติสิลงหมดแหละ
<laughs>
โอ้
งามเลยพี่น้องเขา
ก็ยังเขียวอยู่เนาะพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งนำกัน ตัวลูกนี่สีเขียวตัวแม่หั้นสุกแล้วพี่น้อง
ขึ้นสองชั้นเนาะ
ข้าวพอดีเหลืองใบไหลถ้าว่าบ่อันนั้นก็พอเกี่ยวแล้วเฮาก็ได้เนาะแต่เสียดายเด้อแถวนี้ยังเป็นนมๆอยู่นี่นี่ยังเป็นข้าวอ่อนอยู่
แม่น อืม
เบิ่งพี่น้องป๊าด
วันเสาร์บ่แม่
ใครแน่เนาะไร่ใหญ่นี่บ่ล่มเนาะ
เด้นี่กำลังสิล่ม
กำลังพี่น้องกำลัง
<laughs> ล่มอีกมื้ออื่น มื้อฮื้อนี่ก็ล่มหมดคือจัก
กำลังย่อยไปย่อยมาโอ้อุกใจได้ไร่ใหญ่นี่ไร่ใหญ่ตัวนั้นอีกสองไร่ใหญ่นี่คันย่อยล่มแล้วโอ้ยตายเลยเกี่ยวเองก็มื้อละไร่นี่สิแล้วอยู่มื้อละไร่เนาะข้าวล่มพี่น้องพ่อบ่ได้มาเฮ็ดอันฮาวใส่ข้าวนี่พี่น้องอันนี้เป็นข้าวกขแปดเด้อเด้อ
หือ ก็ขอแปะจ้ะพี่น้องอันนี้
ข้าวกขแปดแถวเถียงเขานี่ยังบ่ล่มเนาะล่ะเนาะ
ยัง
แถวนี้ก็เริ่มอีกแล้วพี่น้อง
นี่
โอ้
ฮอดบ่แม่วันเสาร์อันนี้บ่เกี่ยวก่อนบ่
ข้อยก็สิข้อยก็ขายเครื่องนำจ้างไปนำลูกบ่ขายก็
ฮอดวันเสาร์นี่เราย้านล่มหมดเลยแถวนี้
จะข้อยขายเครื่องแล้วจ้างช่วยให้ไอ้กุ้งเกี่ยวท้าจ้างจ้าง
เด้ไร่นี่ก็ล่มอีกเลย
จ้างนำ
เป็นตาขี้คร้านเด้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวล่มนี่บ่ไปบ่มาจักเทื่อ <laughs> มันยาก
ข้ามก็จำเป็นแล้วลูกเอ้ยนาเองเฮ็ดได้พุพาดแต่พุ่นเลยพุพุไร่นะล่มหมดไร่ตอนนั้นก็
ว้าไร่นี่อันตรายแรงอีหลี
อ๋อ
ขี้ร้ายแรงไร่นี่ <laughs> จักเป็นแนวใด
คักอหลีข้าวเฮาเนาะล่ะ
ยังแม่ล่มอีกบ่อันน่ะกะทางกลางนี่
ล่มล่มแล้วลูก
บ้า
ล่มลุกบ่ได้เด้อลูกเอ้ยอันนี้ <laughs> ล่มบ่ได้เงยเลยแล้วนี่เบิ่งดูเพิ่นเที่ยวนี่เบิ่งเพิ่นเหยียบข้าวเขาสลายแล้ว
ย้านแต่เขาเตะไปแหละ
ทางนะพี่น้องทางเพิ่นไปเที่ยวเขาไปไร่ไปนาได้อันนี้ค่ะ
แม่นทางนี้เป็น
ชนตัวนี้หั้นติล่มพอตัวบ่ได้เฮ็ดไม้ค้ำเตะไปเตะมาโอ๊ยข้าวก็ย่อยหมดแล้ว
พี่ล่มทางกลางนำไร่นี่
เฮ็ดจั่งใดเฮาสิสิพักก่อนบ่เนาะขายเครื่องนี่เนาะ
ผักบ่
เออ
ผักมาเกี่ยวข้าว
เจ้าเคยได้พักโรงเรียนบ่
<laughs>
เริ่มก่อนแล้วเฮ้ยย้านลงย้านของลงโอ้ข้อยเสียดายแหละเด็กน้อยถ้าว่าเราพักนี่ก็ไปร้านอื่นแล้วก็ลืมเราแหละอืมพี่น้อง
ล่มเลยพี่น้องทางกลางนี่
ป๊า ด
โอ้
คือปีนั้นแหละปีนั้นก็ป๊าข้าวเราล่ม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 ส่ำนี้ผู้ดีเอาแล้วข้อยว่า
อีแม่ก็เลาะเบิ่งข้าวอยู่ทางด้านนั้นพี่น้อง <laughs> พากันมาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อันนี้เป็นตะกร้าเด้อจ้ะพี่น้อง เกี่ยวแล้วแล้วพี่น้องตะกร้านี่ <laughs> เบิ่งผักขะแยงก็ขึ้นหลายได้ในไร่นี่
ตะกร้าตัวนี้ตะกร้าข้าวแดง
ผักขะแยงหลายเนาะแม่ไร่นี่
เออ
ผักขะแยงพี่น้อง <laughs> มีแต่ต้นใหญ่ๆ ใส่แกงหน่อไม้เด้เนาะ อีแม่ไปเลาะอยู่ด้านนั้นเด้อพี่น้อง อีแม่นั่งเซาเมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เมื่อยเลาะบ่หรือเห็นเขาแล้วเมื่อย
เมื่อยใจ <laughs> หมดกำลังใจหมดละทั้งเมื่อยย่าง เมื่อยพี่น้องพักผ่อนก่อน อืมตอนนี้เป็นไร่ใหญ่นี่สองไร่นี่เขาบ่ทันได้ลงมีแฮงเลยเนาะ
เมื่อยย่างแล้วก็เมื่อยนำเขานะพี่น้องเห็นเขาล้มแล้วเมื่อย
เอาเพื่อสิฮอดวันเสาร์นี่สิบ่ลงหมดบ่ล่ะ
ย้านอยู่ฮอดวันเสาร์นี่ย้านลงหมดเลยเพราะเดี๋ยวนี้อากาศมันก็หนาวแล้วพี่น้องลมก็พัดเลย ย้านลมเอาไปหมดเลยนี่
อืม
ลม
นั่งกินกล้วยสาบพี่น้องพักผ่อนมาเด้อพี่น้องกินกล้วยสาบนำกัน
ลมมาแรงก็ล้มหมดเลยแหละข้าวนะแม่
อืมนี่ละไร่ใหญ่นี่สองไร่นี่
ไร่บึ้งเด้อพี่น้องสองไร่นี่
เอ้าพี่น้องเพิ่นก็ไปเที่ยวทางนี้ดอกเพิ่นสิไปทางคันใหญ่พู้นเพิ่นน่ะคนน่ะ
แม่น มันมีทางเที่ยวอีกพี่น้องทางนะ
อันนี้เข้ามันล่ม ทางเที่ยวทาง
ตามห้องหั้นแหละพี่น้องห้องที่น้องคอนเคยเอาปลา
ห้องสอนป่าฮะอืมน่ะคอยถามนะลูกเด้อเข้าที่
ทางนี้หาอัน
หือ
ข้าวมันขึ้นมาตามคันพี่น้องนี่เด้
ล่ม
มันล้มมาตามคันก็เลยบ่มีไผเที่ยวย้านเตะเข้าไปเลยพี่น้อง น้องคอนกับอีแม่ก็ค่อยๆไปย้านเตะเอา เตะนี่ก็หล่นหมดแล้วแหละข้าว
กำลังย่วยละ
ว้าแม่
กำลังย่วย
<laughs>
ไร่ใหญ่นี่ก็กำลังย่วย
งามอีหลีพี่น้องถ่ายไปแนวนี้ <laughs> ตะเว็นพวมสิตกดิน น้องอานนท์กับอันเอื้อยมิงแล้วก็อีพ่อไอ้กุ้งท่าอยู่ร้านพี่น้องเพิ่นนั่งเล่นอยู่ร้าน น้องคอนกับอีแม่ก็ออกมานา
โบมแล้วก็เบิ่งพู้น
<laughs>
อ๋อแถวคูโบมก็งามเบิดเลยล่ะ
งามบ่สูงเนาะ สิบ่ล้มใส่น้ำหมดบ่ล่ะ
ตั้งแต่เราน่ะอยู่แถวในทุ่งนี่เนาะกขแปดเราใส่ภาคนั้นก็แล้วแล้วบ่อนของไอ้วันน่ะแล้วแล้ว
แม่น ผักนาเกี่ยวเลยพี่น้อง นาอันพ่อหวานพ่อเฒ่าหวาน
แล้วแล้วเรานะ เราใส่ข้าวดอเด้ข้าวเตี้ยคือเราข้าวแดงหั้นแหละเราบ่ใส่ข้าวกลางตัวนี้บ่แม่นข้าวงันนะอื้อเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งข้าวนำกันนี่ตอนแลงๆนี่
ป๊าทางนี้ก็ล้มหมดเนาะ
ไร่ใหญ่ตัวนี้ก็กำลัง
นั่นเด้ เด้ทางกลางก็ล้มเผื่อกันหมดแล้วพู้
หือ
<laughs>
มื้ออื่นนี่ถือว่าสิได้ขายแต่มื้ออื่นนี่แหละเครื่องนี่
มันบ่มีกระดูกมันก็ล้มเลย
ข้อย <laughs>
<laughs>
ข้อยก็อุกใจแล้วบัดนี้มันลงแบบนี้ หรือว่าเฮ็ดแบบนี้บ่ล่ะ
หือ
เฮาขายแม่ก็ขายเครื่องเนาะให้ไอ้กุ้งเกี่ยวกับเขาเนาะเอาคนแม่ขายเครื่องพอได้จ้างเขาไปแต่วันๆหั้นเด้
อ่าแล้วแต่เจ้า
อือ
น้องคอนก็อยากมาเกี่ยวอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้น้องคอนอันกวดกาโดยพี่น้องอยู่โรงเรียนป้าแม่อันนี้ก็ล่มหลายอีหลีโหมามื้อหน้าก็อีพอยังยืนสงกอยู่เลยมามื้อนี้ล่มหมดเลย
เพื่อฮอดมันสิมันสิบ่นั่นหมดบ่เนาะ
<laughs>
แต่เบิ่งก็
เฮาว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ล่มหมดเฮาว่า
เบิ่งก็โตสุกโตบ่สุกเบิ่งมาล่ะหากเฮ็ดได้ข้อยย้านมันลงก่อนฮะ
เบิ่งช่วยกันเด้อพี่น้องว่าสุกหรือบ่สุกอันนี้ <laughs> อีพ่อกับอีแม่เถียงกันอยู่ผู้หนึ่งว่าสุกผู้หนึ่งว่าบ่สุกนี่
คันบ่เกี่ยวกับผัดข้าวสิลงนี่
<laughs> เบิ่งอย่างหนึ่งคือสุกเบิ่งอย่างหนึ่งคือบ่สุกเนาะแม่เนาะ
อือ
อยากเขียวๆแหน่ก็มี
สุกเรื่องนี้ก็สุกเพราะว่าบ่ล่ะ
ฮะ
เบิ่งเรื่องนี้ก็สุกเบิ่งเรื่องนี้ก็บ่อยากสุกเนาะ
พอดีกระเทินจะเป็นอะไร
ว่าล่ะไปได้บ่ในนี้
ฮะ
พู้ข้ามไปพู้นเนาะข้าวเราล่มมาพี่หลาย ไปยาก
อืม
อืมอุ๊ยตอนพอจะมีน้ำบ่ปากบ่เต้นบ่
อันนี้ก็เป็นนาของคนอื่นเด้อพี่น้องเด้อนาใกล้กัน <laughs>
ใส่ข้าวดอกเพิ่นแล้วแล้ว
เพิ่นแล้วหมดแล้วพี่น้องนาแถวข้างยังแต่นาน้องคอนยังบ่ทันเกี่ยว
อ้าน้ำสูงดีเนาะล่ะเนาะ
<laughs> อีพ่อก็บ่ค่อยได้มายามเลยพี่น้องอันนี้
น้ำน้ำบ่ปลา
ตอนเพิ่นตอนนี้พ่อได้พี่น้องอันนี้
เกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็ดูดแล้วปลานี่
ถูกอยู่บ่จักบ่แม่
บ่บ่ถูกดอก
บ่ถูกดอกเนาะน้ำมันอันนี้
ป๊าปลานั่นล่ะยุบๆอยู่
ปลาซิวบ่
ฮะ
ปลาซิวบ่
ปลาซิวปลาเข็งอิหยังหั้นแหละนี่
อ๋อ
ดุนะเราเกี่ยวแล้วแล้วเราก็ดูดโลดแหล้ว
เด้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทางเที่ยวเพิ่นเด้อพี่น้อง ทางในนี่ก็สิเป็นสิมีแต่นาคนหมดพี่น้องเข้าทางนี้ ก็เลยเที่ยวผ่านนาน้องคอนไป <laughs> อันนี้ก็แม่นทางเที่ยวเพิ่น ปกติก็เที่ยวทางน้องคอนย่างมาเลยพี่น้องแต่ว่าเขามันล่มใส่คันนาหมดเพิ่นเลยบ่เที่ยว <laughs> ย้านเตะไป
อันสิหกเลยเด้อพี่น้องเด้อพูเบิ่งหน้าแม่เพชรนะหกแน่หญ้าอันนี้ขึ้นก็บ่ขึ้นบ่หลายเนาะคันยาวๆนี่ก็เกี่ยวเลยในมุงเถียงมุงหยังก็ได้เด้นี่
อย่างนี้นะ
หญ้าคาอื
ภาคนี้ก็แล้วเลยพี่น้องนาเพิ่น
ม
<laughs> ยังแต่นาและทางกลางนี่ยังบ่แล้ว
ถ้าพูดของเรานำทางหั้นแล้วมาแล้วอันน่ะข้าวเตี้ยแล้วก่อน
แล้วแล้วนะ หอยคือสิหลายเนาะแม่เนาะ
อือว้าน่ะน้ำน่ะใสอีหลี
<laughs>
ชุ่มๆ <laughs>
เถียงน้อยเราพี่น้อง <laughs> สิพากันเมือเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้กะ
พี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว
ค่ำแล้วตะเว็นก็ตกดินแล้วพี่น้อง นี่
อืมทางนี้ก็สุกแล้วทางนี้ค่ะเนาะ
หึ
โอ้โหล่มมาได้พี่น้องเอ้ยแคมเถียงนี่ก็ล่มหลายแล้วพู
ล่มคือกันพี่น้องล่มหมด
ไปเนิ่นมาเลย <laughs> นักเนาะนักมากหลายนักห่วงหลายพี่น้อง
ได้หมากแล้วปีนี้
พี่น้อง หมดปุ๋ยหกสอบเด้ หมากนี่นักซึกๆพี่น้องเอ้ย
เลยแม่
เบิ่งนำกันพี่น้องข้าวนี่สุกบ่พอเกี่ยวแล้วบ่เบิ่งซอยกันเด้อ เบิ่งอย่างหนึ่งคือว่าแถวเนาะ ลูกเต้านี่คือว่ายังยังอ่อนอยู่ นี่ ก็สิลูกชายเฒ่ากุ้งว่าสิมาเกี่ยวก่อนมื้ออื่นเพิ่นเกี่ยวแถวล่มพู้นแหละ ก็สิหาคนซอยเพิ่น หาคนซอยเพิ่นที่จะคนเลยแหละเนาะ เกี่ยวท่าเฮาวันเสาร์เนาะล่ะเนาะ
อืมวันเสาร์
แม่ก็สิขายเครื่องไปนำแหน่แล้วก็สิจ้างซอย
วันเสาร์ก็โรงเรียนหยุดเนาะ
แต่ละมื้อเด้
อีแม่ก็บ่ได้ขายเครื่อง สิพากันออกนามาเกี่ยวข้าวพี้แหละ
ของ แม่น คันแม่สิปะออกมาก็เกี่ยวได้แต่ผู้เดียวอันนี้เราขายเครื่องเรายังได้เงินได้จ้าง สามสี่คนหันมื้อหนึ่งเราก็ยังได้เพิ่มไปเด้
เลาะเมือเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้
<laughs>
ค่ำแล้วเด้
เลาะมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อานนท์นอนพี่บ่แม่หรือว่าเมือนอนพะลาน
ไป
อานนท์
นอนที่
นอนพี่
เวลามื้ออื่นเพิ่นสิเกี่ยวข้าว
<laughs> เพิ่นลิ้นกับปู่พี่น้องอยู่ในห้านพู้นแหล้วเดี๋ยวนี้
คืนนี้เพิ่นมานอนเรือนเพิ่น อ๋อพี่น้องเอ้ยไร่นี่ใหญ่ๆนี่ กำลังสิค่อยลงเลยเด้อ <laughs> คันไร่ใหญ่สองไร่นี่ลงอยู่โอ้ยสองมื้อก็บ่แล้วเกี่ยวนี่สิบคน
วันเสาร์นี่ก็ลงหมดแล้ว
ปีซืนนี่เอานี่สิบคนสองไร่อันนี้ สองมื้อ <laughs> ไปพี่น้องกลับนำกันเด้อพี่น้องเด้อค่ำแล้ว
กลับเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปงามแม่ สิพากันกลับเลยเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้กะ
<laughs>
เด้อพี่น้องก็คลิปนี้กะขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องน้องคอนสวรรค์เด้อจ้าพี่น้อง
เออลากันในทงไร่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อฝากช่องลูกสาวในเด้อก็ขอมกขอบใจหลายสิมาติดตามรับชม
ขอบใจอันทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการติดตามหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
อืม ขอบใจหลายๆเด้ อ
บ๊ายบาย
สบายดีบ๊ายบาย